สวัสดีครับ สวัสดีรายการครัวกุ๊กกิ้ม channel นะครับ วันนี้ก็กลับมาทำ อาหารกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็หยุดไปหลายวัน วันนี้ก็จะเป็นเมนูปลาหมึกนะครับ แต่ว่า มันจะมีพิเศษอยู่วันนี้ก็คือสตอนะครับ นี่ก็คือ นะครับวัฒนธรรมของคนใต้นะครับ ตามฤดูกาลนะครับปลาหมึกผัดสตอก็จะมีปลาหมึก นะครับ แล้วก็กะปินะครับ อันนี้กะปิผมละลายน้ำนะครับ เดี๋ยวไปผัด แล้วก็จะมี น้ำตาล ครับ แล้วก็จะมี ผงปรุงรส แล้วก็จะมี พริกแดงนะครับพริกจินดาเนี่ยผมเอาไว้แต่งจานนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะครับ ครับ เดี๋ยวก็เรามาเริ่มวิธีทำกันนะครับ อันดับแรกก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมลงก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้แนะนำกระเทียมไปครับ เดี๋ยวผมจะใส่สตอผัดลงก่อน จากนั้นก็ใส่ปลาหมึกลงไปนะครับ ก็โรยปลาหมึกสุกนิดนึงเดี๋ยวก็เรา ใส่เครื่องปรุงกัน ครับเดี๋ยวผมจะใส่กะปิลงไปนะครับ 1 2 3 4 5 6 7ช้อนชาก่อน ก็จะมีน้ำตาลนะครับ จะมีรสดี2ช้อนชา เดี๋ยวรอให้ปลาหมึกสุกนะครับ ครับพอปลาหมึกเริ่มสุกนะครับเรามาชิมรสชาติก่อน โอเคนะครับ รสชาติพอรสชาติได้แล้วก็ เรามาใส่พริกกับใบมะกรูดกันเมื่อกี้ลืมบอกใบมะกรูดไป แล้วอย่าผัดนานเดี๋ยวมัน จะแห้งเดี๋ยวผมใส่พริกลงไปกับใบมะกรูดนะครับ โอเคจะได้มีสีสัน มารับประทานนะครับ ครับก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา กินกัน ครับ ปลาหมึก อร่อยสะตอด้วยอร่อยมาก ครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ ยังไงก็ นะครับที่สำคัญก็คือ ฝากเพื่อนๆ กดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ